เครื่องตัดหญ้าและพรวนดินอเนกประสงค์นี้ คุณเดาดูสิว่าราคาเท่าไหร่
สามพัน บาท
ไม่ใช่ ตอนนี้มีโปรโมชั่นแล้ว เครื่องเดียวใช้ได้หลายอย่าง สะดวกและรวดเร็ว พี่จางในหมู่บ้านซื้อไปสามเครื่อง กลับบ้านให้ลูกชายของเขา จำนวนไม่มาก ใครต้องการรีบมาซื้อกลับบ้านนะ ดูเครื่องตัดหญ้าลิเธียมความเร็วสูงนี้ วันนี้ติดตั้งใบมีดตัดหญ้า สามารถตัดหญ้า สามารถพรวนดิน เครื่องเดียวใช้ได้หลายอย่าง ผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้ง่าย ดินจะถูกพรวนจนละเอียดมาก ผลลัพธ์ดีมาก
เพื่อนๆดูเครื่องตัดหญ้าลิเธียมนี้ กำลังแรงออกแบบไร้สายไม่ต้องลากสายไฟ ชาร์จหนึ่งชั่วโมงใช้งานได้ทั้งวัน ถ้าไม่มีหญ้าก็พรวนดิน ถ้ามีหญ้าก็ตัดหญ้า ออกแบบอเนกประสงค์ คลังสินค้าของเราจะหมดอายุพรุ่งนี้ สินค้าเหล่านี้เอาออกไปไม่ได้ ใครต้องการบ้างฉันจะให้ราคาต่ำสุด ตอนนี้ฉันไม่คิดจะทำกำไรอะไรแล้ว
วันนี้ขอแนะนำเครื่องตัดหญ้าลิเธียมไร้สาย ที่ฉันถืออยู่นี้เป็นรุ่นอัปเกรด นี่คือรุ่นก่อนอัปเกรด ก่อนอื่นเราได้อัปเกรดใบมีด จากใบมีดสี่นิ้วเป็นใบมีดโลหะผสมหกนิ้ว หัวตัดยังปรับมุมได้หลายแบบสะดวกมาก ด้ามจับออกแบบให้ยืดหดได้ เหมาะสำหรับคนที่มีความสูงต่างกัน ตรงนี้เพิ่มที่จับที่ออกแบบตามหลักศิลศาสตร์สำคัญที่สุดคือแบตเตอรี่เล็กถูกอัปเกรดเป็นแบตเตอรี่ความจุสูง ห้าหมื่น เอ็ม เอ เอช ใช้งานต่อเนื่องได้ ยี่สิบ ชั่วโมงไม่มีปัญหา และเป็นมอเตอร์ทองแดงแท้กำลังแรงมาก คุณสามารถฟังเสียงได้ ตัดหญ้าตัดข้าวโพด ตัดกิ่งไม้ก็ไม่มีปัญหา ตอนนี้ขายตรงจากโรงงาน ไม่มีพ่อค้าคนกลางกินกำไร นี่คือหัวตัดหญ้าลวดเหล็ก ทำความสะอาดวัชพืชในร่องอิฐและหินได้สะอาดมาก รวดเร็ว ยังสามารถตัดตะไคร่น้ำ ตัดสนิม ใช้งานดีมาก เครื่องตัดหญ้านี้ยังมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมหลายอย่าง ออกแบบเบา ด้ามจับออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ใช้งานสะดวกมาก มีโปรโมชั่นคุณไม่ซื้อ ไม่มีโปรโมชั่นคุณก็บ่นว่าแพง วันนี้เราตัดสินใจลดราคาอีกครั้ง รีบซื้อเลย อย่าใช้เคียวที่เหนื่อยและเจ็บมือในการตัดหญ้าอีกต่อไป ได้ยินว่าคนรวยตอนนี้ใช้เครื่องตัดหญ้าอเนกประสงค์นี้
มันออกแบบด้วยสแตนเลสที่มองเห็นได้ ไม่ต้องเติมน้ำมัน ไม่ต้องเสียบปลั๊ก และกำลังแรง ตัดหญ้าเงียบ ภรรยาอยู่บ้านคนเดียวก็ใช้ได้ ไม่ต้องกลัวเมื่อยมือ มีมัน ไม่ว่าจะตัดหญ้าตัดกิ่งไม้เก็บเกี่ยวข้าวโพด สะดวกมาก แต่ว่าเครื่องหนักเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม เก็บง่ายไม่เปลืองพื้นที่ ตั้งแต่บ้านฉันซื้อเครื่องตัดหญ้านี้ สนามหญ้าหน้าบ้านไม่มีวัชพืชอีกต่อไป สองนาทีสามารถตัดหญ้าหนึ่งร้อยตารางเมตรได้เสร็จ สามีชมว่าฉันซื้อดี แม้แต่ต้นไม้หนาขนาดเท่าปากชามก็สามารถตัดได้ในสิบวินาที ไม่ต้องใช้เครื่องตัดไม้แล้ว ผู้สูงอายุในบ้านไม่ต้องก้มหลังพรวนดินและถอนหญ้าเองอีกต่อไป วันนี้สั่งซื้อยังแถมปลั๊กอเนกประสงค์อีกหลายตัว ไม่เพียงแต่ตัดหญ้าพื้นที่ใหญ่ ยังสามารถทำความสะอาดวัชพืชในร่องผนังพื้นที่เล็ก ยังสามารถพรวนดิน เรามีการรับประกันหลังการขาย ยี่สิบ ปี ถ้าเครื่องมีปัญหาคุณภาพระหว่างนี้ เราสนับสนุนการเปลี่ยนใหม่ ถ้าคุณได้รับสินค้าแล้วคิดว่าผลลัพธ์ไม่ดี ติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าเราสนับสนุนการคืนเงินเต็มจำนวน โปรโมชั่นนี้มี